สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องของเราก็จะมารีวิวครัวจิ๋วนะคะ อาหารจิ๋วทำได้จริงและทานได้จริงค่ะ วันนี้เนี่ยเมนูที่เราจะมาทำกันก็คือมันฝรั่งทอดจากครัวจิ๋วนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะใช้หลักๆเลยก็จะเป็นน้ำมัน แล้วก็เกลือนะคะ เกลือป่นแบบนี้ แล้วก็มีมันฝรั่งของเรานั่นเองนะคะ ที่จะเป็นตัวหลักเป็นพระเอกของวันนี้เลย ในการทำมันฝรั่งทอดนั่นเองค่ะ มาเลยค่ะว่าเราก็มาหั่นมันฝรั่งกันเลยนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เหมือนกับเป็นแท่งเฟรนช์ฟรายนะคะ เป็นแท่งยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ครัวจิ๋วของเรามีจำหน่ายแล้วก็พร้อมส่งนะคะ มีเก็บเงินปลายทางด้วย ใครที่สนใจนะคะเอาไปให้ลูกๆฝึกสมาธิลูกๆหลานๆสามารถฝึกสมาธิได้จากการทำครัวจิ๋วที่ทานได้จริงแล้วก็ลองฝึกนะคะ สมาธิดูค่ะ ใครที่อยากจะเอาไปให้ลูกๆหลานๆเล่นนะคะ สั่งซื้อมาได้ทางแอดไลน์เลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราหั่นมันฝรั่งแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นแท่งๆแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเช็คความพร้อมค่ะนะคะ ว่าเราเนี่ยจะทอดมันฝรั่งลงไป แล้วก็วอร์มเตาให้มันร้อนก่อนนะคะทุกคน จากนั้นเนี่ยนะคะ ก็ค่อยๆใส่น้ำมันลงไปเนาะ แต่ต้องรอให้เตาร้อนก่อนนะคะ มันจะได้ไม่ติดกระทะนั่นเองค่ะ กระทะของเราก็เป็นกระทะสแตนเลสนะคะ ที่ใช้งานได้จริง มีดก็ใช้งานได้จริงค่ะอันนี้คือจานที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อเอาพักมันฝรั่งของเรานั่นเอง เดี๋ยวจะมี อ่า เป็นกระดาษทิชชู่ซับนะคะ จากนั้นค่ะ เตาร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ นี่เลย ใส่ไปใส่ไปแบบนี้นะคะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนๆอีกนิดนึง แล้วเราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะใส่มันฝรั่งลงไป ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ในตัวเจ้ามันฝรั่งที่เราหั่นไว้นั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ใช้ตัวช่วยก็คือใช้ตะเกียบจิ๋วของเราค่ะนะคะ เอามาใส่ในน้ำมันด้วยนะคะ เกลือของเราค่ะ จากนั้นก็รอให้กระทะร้อนนะคะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็ ถึงจะเริ่มใส่ มันฝรั่งที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปค่ะ อันนี้คือกระดาษซับมันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราทอดเสร็จปุ๊บ เราจะเอามันฝรั่งที่ทอดไว้เนี่ยไปพักที่ จานของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นก็ใส่ นะคะ มันฝรั่งที่เรา หั่นลงไปค่ะ แล้วก็ หมั่นนะคะ คอยคนเพื่อให้มันฝรั่งเนี่ยไม่ เอ่อ ไหม้นะคะ ให้มันสุกทั่วๆกันค่ะ แบบนี้เลย หุยน่ากินมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเมนูมันฝรั่งทอดเนี่ย เป็นเมนูที่เด็กๆหลายคนชอบเลยล่ะค่ะ แถมยังกินได้จริงด้วยนะคะ ครัวจิ๋วของเรา นี่เลยค่ะ ทอด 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 ทอดไปแบบนี้ให้สุก แล้วก็ให้กรอบนอกนุ่มในเลยนะคะ เมื่อได้ที่แล้วแบบนี้ค่ะ เราก็เตรียมพร้อมในการที่จะตักมันฝรั่งเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในจานพัก ของเราค่ะ เพื่อให้มันซับน้ำมันนั่นเองนะคะ ตะหลิวของเราก็ใช้งานได้จริงค่ะ กระทะก็ใช้งานได้จริงนะคะ มีเตาให้ด้วย แล้วก็มีตะเกียบแอลกอฮอล์ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการทำครัวจิ๋วนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ ดับไฟนะคะ เราก็จะได้มันฝรั่งทอดตัวนี้ออกมา นี่เลย จากนั้นค่ะ เราก็จะมา ตักมันฝรั่งขึ้นมานะคะ โดยใช้ตะเกียบจิ๋วนะคะ ในชุดของเราก็จะมีตะเกียบจิ๋วไปให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ คีบขึ้นมาแบบนี้นะคะ พักไว้นะคะ ตรงที่ กระดาษซับนะคะ โอ้โห น่ากินมากเลย สีเหลือง ดูแล้วกรอบนอกนุ่มในน่ารับประทานมากเลยนะคะ วันนี้ฝรั่งทอดของเรา มันฝรั่งทอดของเรา จากนั้นก็ ให้มันสะเด็ดน้ำมันสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ จัดจานนะคะ เอามันฝรั่งของเราค่ะ มาใส่ในจานที่จัดนะคะ แบบนี้เลย นี่ น่ากินมากๆเลยนะคะ ทุกๆคน รับรองว่าเป็นเมนูโปรดหลายๆคนเลยนะคะ น้องๆหนูๆต้องชอบทานแน่ๆเลยค่ะ มันฝรั่งทอดกรอบนั่นเองนะคะ อาจจะติดกันนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเอา เอ่อ ตะเกียบเขี่ยๆเนี่ยก็จะแยกออกจากกันได้นั่นเองค่ะนะคะ เป็นครัวจิ๋วที่ทำได้จริงแล้วก็ทานได้จริงเลยล่ะค่ะ นี่ จัดจานให้หนุ่นน่ารับประทานนะคะ นี่เลย สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่เลย จากนั้นเราก็จะโรยเกลือป่นลงไปนิดนึง เพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ ของมันฝรั่งทอดกรอบของเราค่ะ โรยเกลือลงไปนิดนึงนะคะ ทุกคน นี่เลยใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ ใกล้จะทานได้แล้วค่ะ ใช้ตะเกียบช่วยนะคะ เพราะมันจิ๋วมากเลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วเราก็ได้แล้วนะคะ มันฝรั่งทอดกรอบของเรา นี่เลยค่ะ สวยงามน่ากินน่าทานมากๆเลย เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้ช่องของเราต้องลาไปก่อนค่ะ ใครสนใจครัวจิ๋วอย่าลืมนะคะ กดสั่งซื้อสินค้าได้เลย มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ